จังหวะการตีแบบ auto swing เนี่ยมันต้องตียังไงนักกอล์ฟต้องดูนะครับว่าเวลาที่เราตีนะครับ backswing แล้วไหล่ติดอยู่ข้างคางแล้วตีไปไม่ได้หมายถึงว่าตีไม่ได้นะครับไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องมาปรับให้ไหล่ซ้ายมาอยู่ใต้คางดูนะฮะเดี๋ยวจะตีให้ดูตีไหล่ซ้ายติดให้ดูนะครับตีแล้วไหล่ซ้ายติดให้ดู เนี่ยตีแล้วไหล่ซ้ายติดให้ดูไม่ใช่ว่าจะตรงไม่ได้นะตีตรงได้นะครับหลายคนอาจจะเป็นกังวลว่าเฮ้ยไอ้จิ๋วมันพูดเว้ยเรื่องเนี้ยไหล่ซ้ายมันติดอยู่ backswing ขึ้นมาไหล่ซ้ายมันติดอยู่ข้างคางอย่างเงี้ยเว้ย backswing ขึ้นมาไหล่ซ้ายมันติดอยู่ข้างคางอย่างเงี้ยเว้ยไอ้ห่าเอ้ยแล้วจะทำยังไงดีวะมันจะตีได้ระยะหรือเปล่าวะมันจะตีแล้วจะไกลหรือเปล่าวะไม่มีปัญหาแล้วครับก็ตีได้ครับดูนะครับ เนี่ยไหล่ซ้ายติดอยู่ข้างคางทำไมจะตีไม่ได้แต่เอาเข้าจริงๆแล้วนะครับ เนี่ยอันนี้คือติดอยู่ข้างคางนะครับตรงทุกดอกเลยครับแต่ถ้าเอาเข้าจริงๆแล้วนะครับมันสู้อะไรรู้ไหมฮะมันสู้ auto swing ไม่ได้ auto swing เนี่ยไม่คือสุดยอดแล้วคืออะไรครับคือเรา backswing นะครับ backswing หมุนไหล่ซ้ายมาหาเข่าขวานั่นหมายถึงว่าเราไม่ต้องไป snap ละเราไม่ต้องไปทำอะไรละเรายืนปุ๊บ backswing ไปตามกลไกของเราเองนะครับยืนเสร็จปุ๊บยืนฐานให้มั่นคงพอฐานมั่นคงเสร็จปุ๊บนะครับเอาละตัวปุ๊บเซตตัวได้ลงตัวแล้วนะครับพอเซตตัวได้ลงตัวปุ๊บเนี่ย การทรงตัวดีแล้วนะครับ backswing ขึ้นมา backswing ขึ้นมาหมุนเห็นไหมฮะคือการหมุนของเราไม่จำเป็นต้องไป perfect นะครับไม่จำเป็นต้อง perfect นะครับพอหมุนปุ๊บเฮ้ยไอ้หาหัวมึงมันมีเคลื่อนหน่อยเว้ยหัวมึงเคลื่อนไม่เหมือนกับในทัวร์เลยในทัวร์เขาเป็นแบบนั้นในทัวร์ไม่ต้องไปเปรียบเทียบนะครับในทัวร์คือในทัวร์แต่อันนี้มันนอกทัวร์นะครับอันนี้มันนอกทัวร์อันนี้มันทัวร์หมู่บ้านนะครับทัวร์ตำบลมันไม่ได้ไปทัวร์นู่นไปทัวร์ของระดับโลกเขาไม่ใช่เรามันทัวร์หมู่บ้านเราไม่สนใจแล้วครับแต่สนใจอย่างเดียวเถอะครับว่าเราปรับสวิงของเราแล้วสามารถที่จะตีและ perfect ในตัวของเราได้แค่นั้นพอแล้วทีนี้เสร็จปุ๊บปรากฏว่าบางคนเนี่ยขึ้น backswing ขึ้นมาไหล่ซ้ายติดอยู่ข้างคางเห็นไหมฮะแต่เอาเข้าจริงๆนะครับบอกได้เลยนะครับว่าการตีและไหล่ซ้ายติดอยู่ข้างคางเนี่ยมันจะสู้ระยะในการที่ตีและ backswing หมุนไหล่ซ้ายมาหาเข่าขวาไม่ได้นะครับและความชัวร์ของทิศทางก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องเหมือนกันครับว่าเวลาตีแล้วไหล่ติดอยู่ข้างคางไหล่ติดอยู่ข้างคางกับ backswing หมุนไหล่ซ้ายมาหาเข่าขวาเนี่ยความชัวร์ต่างกันเลยฮะตามชัวร์ต่างกันเลยครับเพราะอะไรรู้ว่าการที่ตีแล้วหมุนไหล่นะครับการที่ตีแล้วหมุนไหล่ ดูนะครับการตีแล้วหมุนไหล่ back เห็นไหมฮะหมุนไหล่เนี่ยการตีแล้วหมุนไหล่ซ้ายมาหาเข่าขวาเนี่ยดูนะครับยืนปุ๊บหมุนไหล่ซ้ายมาหาเข่าขวา เนี่ยฮะตียังไงก็แล้วแต่มันไม่หลุดวงโคจรมันอยู่ในวงโคจรตลอดแหละครับการตีแล้วหมุนไหล่ซ้ายไปหาเข่าขวาอ่ะดูนะครับยืนปุ๊บยืนได้เรียบร้อยปุ๊บหมุน เนี่ยครับอยู่แฟร์เวย์ตลอดแล้วครับตีแล้ว backswing หมุนไหล่ซ้ายไปหาเข่าขวายืนเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ back หมุน เนี่ยฮะตีอีก100 ลูกมันก็อยู่กลางแฟร์เวย์แต่ถ้าเราตีแบบ backswing แล้วไม่ได้หมุนเนี่ยสิบางคนคิดว่าตัวเองหมุนแต่ไม่หมุนบางคนเป็นไงรู้ไหม backswing Backswing ไหล่แม่งก็อยู่แค่แต่ตึงแต่ตัวมันไปตัวมันเอี้ยวไปแต่ไม่หมุนมันก็เลยดูแปลกๆไงอยากจะหมุนแต่มันไม่หมุนตัวมันโยกไปเฉยๆแล้วระยะเนี่ยนะครับมันก็จะหายไปเพราะอะไรฮะเพราะเราไม่ได้มีการบิดเกลียวเราไม่ได้มีการหมุนเกลียวนะครับแต่ถ้าเราตีปุ๊บ backswing ขึ้นมาปุ๊บดาวขึ้นมา สไลด์เห็นไหมมันควบคุมลำบากนะครับมันควบคุมได้ยากตีลงมาไหล่ติดอยู่ข้างทาง โอ้โหฮุกเข้าซ้ายเห็นป่ะเดี๋ยวมันก็ฮุกเข้าซ้ายเดี๋ยวซ้ายทีขวาทีเดี๋ยวซ้ายทีขวาทีทั้งนั้นคนที่มีปัญหาของเรื่องของการตีแล้วซ้ายทีมีปัญหาการตีแล้วขวาทีมันแก้ไม่ได้เพราะอะไรเพราะมันอยู่ที่เรา control หน้าไม้ไม่ได้พอเรา control หน้าไม้ไม่ได้เพราะอะไรเพราะเราไม่สามารถที่จะไอ้ control 10 นิ้วนี้ได้พอเรา control 10 นิ้วนี้ไม่ได้ปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้เราตีปุ๊บเดี๋ยวหน้าไม้ปิดมั่งเดี๋ยวหน้าไม้เปิดมั่งเดี๋ยวปิดมั่งเดี๋ยวเปิดมั่งมันเลยทำให้เราตีแล้วหาทางที่จะชัดเจนไม่ได้ลงทุนอีกนิดนึงครับลงทุนตัวเองครับไม่ได้ลงทุนอะไรครับลงทุนที่กล้าลงทุนความกล้าครับกล้าที่จะหมุนครับกล้าที่จะหมุนให้ไหลมาใต้คางแค่นั้นเองกล้าที่จะหมุนให้ไหลมันมาใต้คางเท่านั้นนะครับกอล์ฟเนี่ยนะครับถ้าหมุนไหลมาใต้คางเนี่ยนะครับบอกได้เลยครับว่าจบจบครับกล้าที่จะหมุนหรือเปล่าครับดูนะครับดูนะครับอันนี้คือจะตีแล้วไหลติดอยู่ข้างคางอันนี้ตีแล้วไหลติด นะครับนะครับไหลติดนะครับบางทีถ้าลืมถ้าเผลอมีสไลด์ทันทีนะครับถ้าลืมถ้าเผลอเนี่ยนะครับมีสไลด์ทันทีคือ snap ไม่ทันมีสไลด์ทันทีดูนะครับละแต่ตั้งใจให้มันตีตรง นะครับตั้งใจให้มันตีตรงมันก็ตีตรงได้เห็นป่ะเพราะอะไรแต่เพราะว่าไอ้จิ๋วมันมีความชำนาญนะครับมันมีความเชี่ยวชาญอยู่มันก็เลยบังคับได้ว่าลูกนี้มันจะตีให้เลี้ยวลูกนี้มันจะตีให้ตรงลูกนี้มันจะให้เลี้ยวซ้ายลูกนี้มันจะให้เลี้ยวขวามันมีความชำนาญมันเลยทำได้แต่นักกอล์ฟโดยทั่วไปล่ะไม่มีความชำนาญเท่าไงเพราะอะไรฮะเพราะว่าเราขาดความชำนาญพอขาดความชำนาญเสร็จปุ๊บนะครับเราไปตีในแบบที่มันยากอยู่นั้นเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เรายากไปด้วยเกมกอล์ฟเราก็ยากไปด้วยนี่ถ้าเกิดว่าเรามาทำแล้วเราตีในแบบที่มันง่ายขึ้นนะครับเราเป็นไงฮะแล้วก็พยายามหมุนครับ backswing หมุนไหล่มาใต้คาง backswing หมุนไหล่ซ้ายมาใต้คางนะครับดูนะครับเมื่อเรา backswing หมุนไหล่ซ้ายมาใต้คาง เห็นนะฮะถ้าไม่ตรงก็จะดอถ้าเราตีหมุนไหล่ซ้ายมาข้างคางไอ้ใต้คางนะครับถ้าไม่ตรง ก็จะดอนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วบอกได้เลยครับว่าอยู่ในเป้าชัดเจนไม่มีไปไหนนะครับแล้วระยะไม่ต้องพูดถึงครับนี่แค่หมุนหมุนนิดนิดเองนะครับยังไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์อะไรลงไปเลยนะครับดูนะครับยืนปุ๊บเรียบร้อยปุ๊บขึ้น เห็นไหมฮะ ถ้าเกิดเราหมุนได้เนี่ยนะครับบอกได้เลยว่ามันตีแล้วมันจะสะใจ